อ่าเล่นกันด้วยกัน เล่นด้วยกันดีๆใครอ้อนใครกวน ใครส่งเสียงดังเนี่ย อ้าลูกของแม่บุญหลาย ลูกของแม่บุญหลายเขา ขี้อ้อน ขี้อ้อนร้องเสียงดังใครจะเล่นด้วยก็ไม่ให้เล่นด้วย <laughs> จะมีความดุของ ความเป็นแมวป่าอยู่ มีความเป็นแมวป่าอยู่ไม่ค่อยเล่นกับใครง่ายๆเหมือนกับแม่เขานะ เป็นลูกหลานของแม่น้ำตาลลาย ลูกหลานของแม่น้ำตาลลาย โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วแม่เหมียวโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว รับวัคซีนเรียบร้อย ทำหมัน ยังมีตัวที่ กำลังเป็นสาวขึ้นมา รอรอบทำหมันในโอกาสต่อไป ตอนนี้ก็อยู่ร่วมกันยังมีความสุข สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันได้อย่างดี อยู่ด้วยกันได้อย่างดีครับ ทั้งเหมียวทั้งเหมียวทั้งไก่ อยู่ด้วยกันแบบสุขกายสบายใจณพุทธสถานวัดโป่งชัยแจ้ห่มลำปาง ครับวันนี้ก็ขอนำภาพความสุขสุข น่ารักของน้องๆเหมียวน้องๆไก่เล่นด้วยกันให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขทุกกันทุกคนทุกท่านสาธุ